วันนี้ออกหมาย เปลี่ยนจากลงเรือตกปรากฏมาเป็นลงทะเลบ้างนะครับ
เจอเราแล้วเรือลงมาแล้ว
ขอนะครับ
บอกแล้วป้าตรงนี้
ไปครับวันนี้น่าจะลำฟ้านะ ลำฟ้า ของเยอะกว่าคนนะครับ <laughs> เบ็ดเบ็ด โอ้
ไปนะครับตอนเที่ยงแล้วครับตอนเที่ยงแล้ว
เริ่มเมา มีเมาคลื่นกันบ้างแล้วครับ เมาเรือแล้ว โย
อ่ากินแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับ
รอกินรอบก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าปลาใหญ่
<laughs>
เอาเพลงมาวางไอ้นี่ไว้ก่อน เอาเลิกไว้ก่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ว่าขอให้มา
ตามมาติดติด เอาอีกแล้ว เฮ้ยติดส้ม
อุ้ยสายสวยหางเหลือง
โอ้ยโอ้ย
เหลืองหางเหลือง ปลาเนี่ยเดี๋ยวดีจะตาย
หางเหลือง
โลเกือบสองร้อยบาทเนี่ยปลา
ทำไมมันมีอันนี้ด้วย
เนี่ย
ปอดมันระเบิด
เนี่ยใช่ฟองมันฟองลม
ปอดมันระเบิด
น้ำมันลึก
อ๋อ
อุ้ยกะลีตี
นี่
ปลากอง หางเหลืองนี่กะลี
เฮ้ย
ปลาพวกนี้เนื้อดี วานก็ตกปลาพวกนี้อะไรได้ไป
นี่อืม
หางเหลืองเนี่ยตัวแจ๋วเลย โลเกือบสองร้อยเนี่ยหางเหลืองเนี่ย
เฮ้ยกูมาก่อนนะ อืม ไม่เงียบนะครับไม่เงียบนะครับ ไม่เงียบนะครับ ที่สามก็มาแล้วครับ
เฮ้ย
อัดอย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเน่า เก็บปลามาก่อนดิ มาแล้ว
ใช่ไหม
สิบสามไง เอาเอา
คือยังไงมันก็ไม่เงียบมันมีลม ตุ้มตุ้มเนี่ยแหละ
มันมีโอกาสที่จะเรียบไหม
เดียวทางตรงนี้ไม่ค่อยเงียบ เนี่ยยังเงียบอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ย
มีปลาข้างนอกเยอะ
เงียบเงียบ
สู้ตายครับ
กูตาย
เอ้ยเอ้ยมาแล้วไงล่ะ
โอ้โหจื้อ
เฮ้ยมึงตกให้แกอยากดิแกจะได้ลืมเมารถเอ้ยเมาเรือ
เป็นไงล่ะเก๋า
โอ้ยมีพิษมีพิษ
ว้า
ตัวนี้มีพิษนะทำปวด
อ้าวมีพิษด้วยเหรอ
อ๋อนั่นนี่ ตัวนี้ตามปวด
ก็ไม่น่าบอกนะว่าเอามาทำอะไร
<laughs> ได้ใช้แล้ว
อืม
นี่ใช่เก๋าเลย
โอ้ยเป็นเราก็เก๋าอย่างเดียวเลยเนาะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวครีมครีม ก็ลงไปมันซัดเลยอ่ะ เฮ้ย ซัดบ้างเหรอ เฮ้ย อือหือ เฮ้ยปลาแพง ปลาแพง
นี่มาแล้วนะครับผม
ติดกล้องเลย
เดี๋ยว
อืม
กูเห็นท่าทีแล้วไม่กูจะเมาเรือไม่ใช่หรอก
อ่า
มัวไปโฟกัสอย่างอื่น ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเมาแล้ว แต่พอได้ปลาเริ่มหายเมา
อืม
เดินได้
ปลาแม่งตอดไปล่าง
ตัวเดิม ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
<laughs>
ที่มันติดไว้
<laughs> เฮ้ยส้มๆเว้ย
แต่หวาน
เฮ้ย
ตาหวานตาหวานเก็บแข็งตัวนี้
ไอ้ที่ ไอ้
เกล็ดแข็งใช่ไหม
เอ่อพาจับ ใส่ถุงมือใส่ถุงมือก็ได้ ไอ้เนี่ยไปย่างอร่อยแต่ว่าน้ำจิ้มมันนะ
ผมไม่ยอมไม่ซื้อมามันต้องได้ใช้สิ ไม่ค่า เฮ้ย
เฮ้ย
ดึงออกมา แน่จริง
เอา
มาไหมพี่ถึง
มาเลยหิน
นี่ ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ยเอาวะ
มันต้องอย่างนี้สิ มาดู
ตัวแค่นี้ลอกได้นะ
มึงดูเชือกอะ ติดเลย
ลงงัด แล้วก็จิกเลยพี่เจ๋ง
การเร็วกว่า ไปเนี่ยนะ
ที่บอกว่า
ลงลงไปขึ้นไปถึงพื้นปุ๊บแล้วก็หมุนขึ้นมาก็เบาเลย
การ ไม่ติดกองก็เราได้ตาก่อน
ไม่สากเหรอ
ไม่ติดกองเราได้ตาก็ อาจจะติดกอง
อืม
โอ้ยลูกป่า
มากกว่า
เอาเอา
ยังไม่ทันได้ใช้กำลังดึงเลย
ลูกปลาก็เอาเลยใช่ไหมจังหวะนี้
เอาจังหวะเนี้ย
มา
เฮ้ย จิกแล้วพี่ ปลาปลาขนาดนี้โอเค มันตอดหรือมันติด โอ้ติด โอ้โหโอ้โหเอาเรื่อง
สองตัว
เป็นไง
ใส่ เป็น
หัน
ถือไว้หน่อย
หืม
ถือไว้ เสื้อถังก่อน
ตัดขวดแล้วใส่ขวดไว้
หมึกครับเนี่ยอืม ปิดดิปิด ปิดดิปิดให้มันเป็น <laughs> อุ้ยน้ำเต็มข้างในเลยอ่ะ
เฮ้ย
ปิดยังไงก็โดนอ่ะ
โอ้ ย เออไซส์ดีเลยนะ
อืม
อ่ะกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยของแท้ไง
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
โอ้ย เออ
สายแดงใช่ไหม
ปลา ปลาอะไรไต่อันนี้ ปลาทรายแดง โอ้ สวยสวย อ้าวเสียบกัน
เอาเอาละทีนี้กูสับสนแล้วปัดเลย เมื่อกี้ปั่นข้างซ้ายตอนนี้ปั่นข้างขวาแล้ว มา เอาเลยเหรอ
ไต่ก็
โอ้ ลองโอ้เลย
ใช้คำว่าลงไปเอาเลยเหรอเขาว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
ทักอะไร ไหนปลาวะเฮ้ยตัวใหญ่นี่หว่า
โอ้ตกไปแล้ว
เฮ้ย
จะตกใจ
มันใหญ่กว่าเขานะครับ ปลาหางเหลือง
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มากครับ
เหมือนคุณจะเริ่มสงบลง นิดนึง
น้ำกำลังจะตาย
ปลาหางเหลืองกับปลาหางเหลือง
น้ำกำลังจะตาย
เออนี่ไง
แต่คนกำลังจะฟื้น
ของแท้ของแท้
ก็ตายหลายรอบแล้ว
แต่คนตายหลายรอบแล้ว
เฮ้ย
เปิดซิงคันป้ามะยมก่อน
อย่างนั้น
เอามึงตีไปแล้วกันมายมอ่ะ
ยังคนละก้าน
คนละอันกันใช่ไหม
อืม
เฮ้ยไต่เข้ามือโยนใช่ไหมเนี่ย
อืมก็เช็คหน่อย
อืม ไม่โยนไก่ อุ้ย
ไม่ใช่ โยสามจุดห้า
มึงใช้เท่าไหร่น่ะ
สองจุดศูนย์
อย่างนั้น
อือหือ
โดน
อื้อหือ
กองอื้ออยู่
อื้อหือ
ต่างเลย
เฮ้ยตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว
ผมไม่วัดเฉยๆแล้ว ว่าจะวัด
ปลาหางเหลือง สวย สวยสวยสวยเลยครับ
เหลืองเหลืองอ่อนเหลืองแก่วะ
อืมหุ้ย เล็กกว่าตัวแรกหน่อย โอ้ติดสามโลเนี่ย สามโลถึงฝั่ง เฮ้ย กินเหมือนปลาซิวเลย เฮ้ยอย่าเปิดเบรกหวานขนาดนั้น
อืมมันไม่หวานนะโอ้โหดูคนคนเขีย
<laughs>
โอ้โหใครหวานกว่ากันวะ
เฮ้ย
เสร็จ
มันใหญ่ นี่ไซส์ห้าโลอ่ะถ้ามันหลุดอ่ะ
เก๋าเฉยว่ะ
เฮ้ย
เฮีย
เอา ตะกัวไปแล้ว
พอกูจะเลือกตกปลามันก็เสือกเดีย
เก๋าครับนี่ไซส์นี้
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า ตายเพราะเรา
หวานเกิน
อืม ใช้ได้อยู่นะครับ
เออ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 โอ้โห
ชื่อมันเรียกยากเหลือเกิน อะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาลีซีว่ะ ปลาขี้เหม็น
หึ ไม่ใช่
ปลาปีกา
โอ้โหติดมึง นอนกินหรือไงวะ เฮ้ย
ไม่ไม่
<laughs> ไปดีหน่อยครับตาย อืมอย่าดิ้นแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืม
โอ้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ไม่ต่างกันเลย
เหยื่อกูมันหมดแล้ว ปัญหาคือมึงดูมันแดก เบ็ดสองดวงอ่ะมึงเอาตัวเดียวเลยอ่ะ
สองดวง
มึงสมควรตายแล้วมึงอ่ะ
สมควรตายแล้ว
ไอ้ห่า
งัดแรงพอ
โอ้ไม่ติด
โอ้ยติด ว่าจะไม่เอาปลาเล็กนะ
ไม่ติดว่ะ เหยียบหมด
ว่าจะไม่เอา
ปล่อยให้มันตอดนานเกิน ตอนละ
เอาไว้ตัวขนาดนี้
แล้วแต่เลย ถ้าโยนใส่ถังก็เอา
ไปเลี้ยงเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยง
เลี้ยงไง
เลี้ยงในพุงก็โตแล้ว เรา
เลี้ยงต้อย อ๋อ
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเปิดเบรกให้เลยเหรอ
หิน
เปิดเสียงมากหรือเปล่าวะ
โอ้ย
เฮ้ย นายโย
เปิดเสียงว่าขู่กันเล่นๆนี่แหละ แต่รอบกูเสียงไม่ดัง
บางทีหิวมากเราก็ปล่อยเราแบบนี้เลยปล่อย
เฮ้ย
หลุด โอเค
เฮ้ย
อย่างเรานี่ปลาลูกคอกเราก็ยังเก็บแล้ว
เฮ้ย มันมานี่เกียง
มันกินนะบอกเลยนะ
มันมานี่
เก่าเขา ไม่หลุด กูได้ตัวน้อยตัวหนึ่ง
ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย
ปลาเก๋านะ ตัวนี้ไม่น้อย
เรือหายหน้าปลาโง่ แค่สองตัว
ปลานิโม่
แต่โง่
<laughs> เฮ้ยมาว่ะ
ตัวไม่นั่น แต่ว่าตก เราจะตายปล่อยมันไปมาผมเอา
มันตัวใหญ่ขนาด พอกินได้เลยเหรอไต่ปลานิโม่
แต่มันเด็กเนี่ยมันเด็กแรงปลา
เฮ้ยเฮ้ยไต่ออกป่ะ
เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อืม ใหญ่ไหมนะ
ไม่ใหญ่
ใหญ่เรียกว่าใหญ่
แบ่งมันมาฝั่งนี้หน่อย ทำไมฝั่งนี้เหงา
น้ำมันไหลไปหลังเรือนั่นแหละ
ใช่
โอ้น้ำ น้ำหมึก
อืมเยี่ยม ดีเหลือเกิน
มันไหลไปเรื่อยๆ
มันมีเสียงโทรศัพท์ จะมาให้คุยอะไรตอนคนเมาเรือเนี่ย
โอ้โหมันกินตอนไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยงู
เมาเรืออยู่
ไตงูเหรอเขาเนี่ย
อะไรอะ
เพิ่งฟื้นนี่ เฮ้ยปลาไหล
มอลเล่เหรอ
สะบัดสะบัดเพื่อมันหลุด
ฮะ ว่า
บัดสะบัดก็ยังพันษาได้ลงลงไป
เพิ่งได้ตกนี่
มันกินได้เหรอไต
โอ้กิน
เพิ่งหายเมานี่เพิ่งหายหัก
มันกินได้แล้วแต่ว่ามัน
นอนอยู่
เดี๋ยวตุ้มไปจับไว้ สะบัดสะบัดยายพันษาได้สักพันตะตัว
นอนอยู่ ได้ปลาหมึกอยู่สามสี่ตัวอยู่
อ๋อ
สะบัดสะบัด
นอน
แป๊บ
ได้ปลาเต็มหัว
บอก เจ็บทุบเจ็บทุบ
มอลเล่มอลเล่
ไป โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
มันจะลากไปไหนวะ อ๋อลากเข้าหิน <laughs> เฮ้ยมาแล้ว
เออไม่เห็นมียี่ห้อแนวนั้นเลย ฝั่งนั้นมันเป็นกองหิน
ลงเข้า
อะไรนะไต
ห้าโมงแล้ว
ครับ
ปั่นแล้ว
รีบปั่นรีบปั่นจ้าโมงแล้ว ได้เวลาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะ เอง
มาดิ
ตัวเดิมเหรอ
ก็ไม่เห็นมีเสียงเลย
ก็กูปิดไว้ไงมึงบ่นไง
โอ้
อะไรมาอีกโอ้โห ยกขึ้นไหวไหมเนี่ย
ต้องตักไหม
กูฟังกูใหญ่อะ นี่ จะลากไปไหนวะ อ๋อ ลากเข้าหิน <laughs> เฮ้ย มาแล้ว
เออไม่เห็นมียี่ห้อแนวนั้นเลย ฝั่งนั้นมันเป็นกองหิน
เดี๋ยวนี้ไปทำนี่เก้าพันนั้นเนี่ยสามสิบโลอะ โอเลตกโลสองร้อยกว่าสามร้อยละ
เอ้ยได้เว้ยเอาจนได้เว้ย
เรดโลสองร้อย
โอ้ นั้นไปถามเขาตัวประมาณ สิบสองโลมั้งสี่พันฟ้าโอ้โหโคตรแพง
ตอนมาประกอบอย่างเรียบร้อยตอนกลับ
ใส่ตัวมันก่อนก็ได้ค่อยใส่น้ำ ใหญ่ดี
ตึงได้เหรอไซส์นี้
ฮะ
พี่ตึงได้เหรอ ไอตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่ใส่ได้
อ๋อ
เอาสาดขวดด้วยเหรอ
เอา มันใหญ่เด้
ตัวใหญ่เด้
เหรอ
นี่ นะครับพอดี ได้แค่ห้าโมงเวลากลับแล้ว หาตัวยากช่วงนี้ แต่ก็ยังพอได้ มีในถัง น้ำแข็งข้างหลังนี่ คลื่นลมแรงครับคลื่นลมแรงมากคลื่นแรง เพิ่งมาได้ช่วงบ่าย กลับครับกลับ
เฮ้ยยังเหลืออีก เอ้ยเยอะแล้วนี่ทำเป็นเล่น